Met you in the summer, and I came to your town. We fell in love.
ขอสาดน้ำหน่อยนะจ๊ะ
And, and we could be together, baby, but I gotta leave soon. I gotta leave soon. And everybody's listening now, but we got nothing to
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้และก็ปีนี้นะคะ แก้วมาแล้วในโหมดของเมคอัพกันน้ำลุคในวันนี้ของเรานะคะ ก็แต่งมาด้วยอุปกรณ์ที่แก้วได้ทำการทดลองกับน้ำมาแล้วว่านางกันน้ำได้จริง ก็คือจะเป็นโทนสีส้มนะคะ ซึ่งแบบมีความ dark dark ที่ปากโทนส้มๆประมาณนี้นะคะ ให้เข้ากับแบบลายดอกสีส้มของฉันไปดูกันเลยดีกว่าว่าแต่งลุคเนี้ยใช้อุปกรณ์อะไรมั่งแต่งยังไง มีเทคนิคยังไงให้เมคอัพติดทนมากกว่าปกตินะคะ ไปดูกันเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกขอแนะนำเป็นกันแดด ต้องทาด้วยเพราะว่าแดดเมืองไทยเนี่ย ร้อน วันนี้เลือกใช้ของ Q Play นะคะ เพราะว่าเขาจะปรับสีผิวของเราให้กระจ่างใสขึ้นนิดนึง นี่เลย และราคาตอนลดก็คือถือว่ายังอยู่ในงบหลักร้อยไม่แพงมากอยู่ ทาคอด้วยนะจ๊ะ นี่เลยนี่คือการทาครึ่งหน้าแล้วนะคะ แล้วก็ทาอีกข้างหนึ่ง ให้ทั่วใบหน้าและลำคอ แล้วก็อย่าลืมกันแดดตัวด้วยนะทุกคน เพราะว่า สงกรานต์เป็นอะไรที่ แบบ ร้อนจริงๆอะ นอกจากจะออกไปกลางคืนกันเนาะ ลุคนี้แก้วขอเริ่มด้วยตัวเด็ดของเราจริงๆแล้วแบบหาตัวตายตัวแทนนางไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับนี่เลย Nami makeup pro bb wet to powder นะจ๊ะ ก็คือหาตัวตายตัวแทนยากมากหาอะไรเทียบนางไม่ค่อยจะได้เลยนะ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ เนื้อสีเขาเนี่ยสีแน่นนะคะ แล้วก็สีชัดเจนจริงๆ และที่สำคัญเนี่ยคือเขากันน้ำแบบมากๆมากๆแบบ หาอะไรแทนเขายากมาก ก็เลยหยิบและที่สำคัญอะเป็นเขาเรียกว่าเป็น บี บี ซองในเซเว่นที่สีค่อนข้างเข้ากับผิวแก้วได้ดีนะคะ คือเขาเป็น undertone แบบเหลืองๆอะแล้วผิวฉันอะเหลืองพอดีนะคะ นี่ก็จะ tap ๆไป นี่เลยก็คือจะลง ด้วยแปรงนะคะของ Q Play หน้าฝั่งที่ทาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้คือฝั่งที่ยังไม่ทา เห็นไหมว่าสีมันแบบค่อนข้างเข้ากับผิวแก้วได้ดี แล้วไม่วอกไม่ลอยนะคะ การ test น้ำมันแล้วเมื่อสองวันก่อน ก็คือ test แบบไม่ใช่แบบลาดๆนะ ก็ test กันประมาณแบบสามชั่วโมง ก็คือลาดรอแห้งลาดรอแห้งอะไรเงี้ย คัดสรรมาแล้วว่าแบบกันน้ำจริงๆ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะ เพื่อความแน่นนะคะ เราก็กดๆเนี่ยให้รองพื้นเนี่ยมันเข้าไปกับผิวมากๆเลยนะ จะใช้มือจะใช้แปรงจะใช้ฟองน้ำได้หมด กดเข้าไป ให้มันตึบมากขึ้น ต่อกันด้วยแป้งผสมรองพื้นนะคะ วันนี้ก็จะใช้ของเจ้านางนะคะ เป็นเจ้านาง Perfect Bright uv Two Way Powder Foundation เบอร์สองนะคะ ตัวนี้แก้วเคยรีวิวไปแล้วนะคะ แล้วก็กันน้ำได้ดีเช่นกันนะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และจะบอกว่าเราใช้วิธีการกดแป้ง ตัวนี้เวลาสาดน้ำนะคะ หรือว่าโดนน้ำเนี่ยน่าจะยิ่งผ่องขึ้นนะคะ เพราะว่าอันนี้แก้วได้ทดสอบมาแล้ว และคือสีแป้งเนี่ยไม่ได้ต่างจากอีกฝั่งมากนะคะ ก็คือสีเข้ากับผิวมากๆ แก้วลองแบบสาดน้ำใส่ใส่ตัวแป้งอะ คือน้ำกิ้งแล้วก็เอามาใช้ต่อได้เลยนะ คิ้วนะคะ ก็วันนี้จะเลือกใช้เจ้านางนะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วออกใหม่ของเขาเลยนะ แก้วชอบคือน่าจะพอเห็นแก้วหยิบใช้บ้างแล้วแหละ คือเขาจะเป็นสองหัวแบบนี้ ก็คือมีผู้ๆแบบนี้ไว้แปรงขนคิ้วนะคะ แล้วก็มีด้านเขียนคิ้ว ตรงฝั่งดินสอของเขานะคะ คือจะเล็กๆสามารถแบบวาดคิ้ว แล้วก็วาดโครงคิ้วได้ดีเลยนะ ที่สำคัญคือเขากันน้ำกันเหงื่อได้ดีนะคะ แล้วก็ดีขนาดไหนเดี๋ยวก็ดูตอนท้ายคลิปที่เราจะไปบรรเลงสาดน้ำแล้วกัน จริงๆเราทดลองมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ ก็คือเอานางไปสาดน้ำแล้วนางก็แบบทนนะคะ ว่าแก้วไปแว็กมา แต่ถ้าใครที่ไม่มีโครงคิ้วหรือว่าไม่มีคิ้วจริงๆอ่ะ ก็แนะนำวาดโครงคิ้วแบบใต้ท้องคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็วาดด้านบนแล้วค่อยๆถมเออให้เต็ม และลืมบอกเรื่องราคา ราคาเขาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็คือดินสอเขียนคิ้วอันเนี้ยเขามีทั้งหมดสามสีนะ ให้เลือก เลือกตามให้เข้ากับสีผิวหรือว่าสีผมเราได้เลย วันนี้แก้วก็เลือกเบอร์สอง เพราะแก้วอยากให้สีคิ้วเราอ่อนลงกว่าปกติ อีกวิธีที่แก้วค้นพบที่จะให้คิ้วอยู่กับเรานานๆสำหรับคนที่มีคิ้วน้อยมากๆอ่ะ แก้วคิดว่าวิธีการก็คือทาเยอะๆ แต่ไม่ใช่ทาหนักๆ คือเราวาดไปเส้นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ปัดอย่างที่แก้วทำเสร็จแล้วก็แบบค่อยๆถมอีกอะ มันจะเหมือนแบบเพิ่มน้ำหนักคิ้ว ให้คิ้วมันอยู่แบบทนมากขึ้น คือถึงจะโดนน้ำอะนะก็จะอยู่ทนมาก อืม นี่คือสิ่งที่แก้วแบบค้นพบนะคะ ต่อกันที่ดวงตานะคะ นี่คือของใหม่จากแบรนด์นามิเช่นกัน แก้วยังไม่ได้รีวิวแต่อย่างใด แต่ว่าเอาตัวเนี้ยไปทดสอบน้ำมาแล้ว แล้วแบบแน่นทนมากนะคะ อันนี้เป็น Nami Makeup Pro นะคะ Seoul Girl Creamy Long Lasting Eyeshadow อันนี้ก็เป็นเมคอัพแบบซองใหม่ของเขาใช่ไหม แล้วที่สำคัญคือมาพร้อมกับหัวแปรงด้วยนะจ๊ะ ราคา สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น มีสามสีให้แบบได้ทาเลย ก็คือสีโทนส้ม โทนชมพู แล้วก็โทนน้ำตาลนะคะ ก็จะทาสีศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นสีโทนส้มๆ ทั่วเปลือกตาใช้นิ้วเกลี่ยนะ แล้วจะบอกว่าเขามีวิงวิง อยู่ด้วย แล้วคือจะบอกว่าเนื้อสีเขาชัดเจนนะคะ เกลี่ยง่าย blend ง่าย คือสีสวยมาก คือแก้วชอบนะ คือชอบเลยแล้วตอนเอาไป test น้ำอะคือติดทนมาก พอมันแห้งแล้วแบบ ไม่ออกอะสาดน้ำแล้วไม่ออกต้องแบบล้างด้วยรีมูเวอร์เท่านั้นถึงจะออก นี่ศูนย์หนึ่งสวย ไม่รู้ทุกคนเห็นเปล่าว่ามันมีความวิงเล็กๆด้วยนะ เนี่ยที่ตา สามารถนะคะใช้แปรงมาที่ใต้ตาอย่างนี้ได้ อันนี้เยอะเกิน จากนั้นแก้วจะใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะ มาที่ปลายตานะ คือวิ้งสวยมากอะในกล้องไม่รู้ว่าจะเห็นชัดไหม ไหนๆก็มาสามสีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแตะชมพูที่กลางเปลือกตานิดๆพอ เพราะว่าวันนี้ แก้วอยากให้ลุคที่ออกมาเป็นโทนส้มมากกว่า โอเค นี่คือสีดวงตานะคะ แปรง มาเซตตรงรอบๆนะคะ อายไลเนอร์ของเรานะคะ เราจะหยิบ Cute Press นะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นนี้เขาชื่อว่ารุ่น All Day All Night นะคะ อายไลเนอร์ ซึ่งเป็นอายไลเนอร์ที่เคลมว่ากันน้ำกันเหงื่อได้ดีแหละนะ เราก็เลยหยิบใช้ในลุคนี้ ดัดขนตากันก่อน ใช้ Gino McKay ตัวเดิม ต่อกันที่มาสคาร่านะคะ มาสคาร่าเนี่ยเราเปลี่ยนอันใหม่เป็นตัว In2it อันนี้ สีฟ้า ซึ่งแก้วก็ไปแบบมองหามาสคาร่าที่จะมาแทนตัวสีชมพูของเราได้ใช่ไหม ก็เลยไปลองหยิบตัวนี้มาแล้วเอาไปลอง test น้ำ คือนางไม่ไหลเลยอะไม่หลุดออกมาเลย ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่แล้วเขาก็เขียนว่าแบบ waterproof ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูตอนปัดแล้วก็ตอนไปโดนน้ำกันอีกทีว่านางจะทนเหมือนตอนที่เราทดสอบไหม กันน้ำหรือเปล่าเนี่ย ก็อีกเรื่องแต่ ความยาวของขนตานั้นจะยาวไปไหนโอเคเรามาถึง blush on กันแล้วนะคะ ซึ่งแก้วลืมทา tint ตัวนี้ก่อนที่เราจะลงรองพื้น แต่ว่าอันนี้เป็น tint ของ Tonymoly นะคะ ที่ทำกับน้องไก่ น้องไก่อาจอาจจะเห็นรีวิวไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะคะ เป็น My Little Pony นะคะ Magic Matte Powder เบอร์ศูนย์สี่นะคะ ก็จะออกโทนส้มๆนะคะ ดูสีเขาชัดมากเลยนะ สำหรับลุคเนี้ยแก้วลังเลอยู่ว่าจะไปโทนแบบสีชมพูหรือว่าสีส้มดี ก็เลยแบบหยิบมาแบบ test กันสองสี แต่สุดท้ายแล้วแก้วคิดว่าแก้วน่าจะไปทางโทนส้มๆ dark ๆหน่อยนะคะสำหรับสีลิป ซึ่งสีลิปสองอันนี้คือติดค่อนข้างทนเลยนะ ถ้าเราปล่อยให้นาง matte ไปกับปากเราอะแล้วแบบไม่ได้ไปกินอะไรอะแล้วสาดน้ำโดนอะไม่หลุดแน่นอนนะคะ อันนี้คือสำหรับอันแรกนะคะเป็น Maybelline Super Stay นะคะ นี่รุ่น matte นะคะ Matte Ink เป็นเบอร์สองหนึ่งศูนย์แก้วก็จะทาด้านในสี dark ๆหน่อยเป็น L'Oreal นะคะ Infallible Pro Matte Liquid Lipstick นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เบอร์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 สามสองห้าเดี๋ยวเขียนทุกอย่างให้อีกทีตรง description box นะคะ สีคือสวยมากนะคะ นั้นก็จะตามด้วยสี dark กับอันนี้นะคะเป็น Essence Glow นะ อันนี้ไม่ได้ทดสอบความกันน้ำแต่จะขอความพุ่งๆก่อนออกจากบ้านอะไรแบบนี้ สักนิดสักหน่อย นะคะสำหรับลุควันนี้ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แน่นมากๆ คือมั่นใจว่าแน่นมากเลยนะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างดูชัดเจนไปหมดนะคะ เราอาจจะยังไม่ได้สาดน้ำตอนนี้ เพราะว่าเราจะทิ้งเวลาและเราก็ใช้ชีวิตบนรถ แล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดกันค่ะ เพราะว่าอีฉันต้องกลับบ้านไปเลือกตั้งนะคะ แล้วก็คือเดี๋ยวไปสาดน้ำกันที่บ้าน อืม ประมาณนี้ปะ
They saying Mike's about to blow though. Tell me, tell me something that I don't know. But the crowd bounce.
โอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะปิดไฟทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่านี่น่ากลัวเหลือเกิน
They don't know, or maybe they starting to. Cause I work so hard that it's hard to lose. Top spot, I'm taking that face to face. Got a bottle in my hand, I'm facing that. Cause if winning is a habit, then I've been in that.
ขออีกทีดิ
ขอสาดน้ำหน่อยนะจ๊ะ
โอเค นี่คือครั้งแรกที่โดนสาดนะคะ แต่ว่าต้องขออนุญาตไปถอดคอนแทคเลนส์ออกก่อน ลืม เมื่อกี้ลืม
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาเธอน่ารักเบาๆแต่ไม่ตกหลุมรัก
คนตอนนี้นะคะ เราก็น่าจะพอได้แล้ว เพราะว่าน้ำก็สามถังกันเลยทีเดียวแล้วสาดรุนแรงมาก โอเคนะคะ คือเข้าที่มืดๆก็จะได้เป็นประมาณนี้นะ คือปากก็ไม่หลุดจ้า มาสคาร่าอยู่แน่นอยู่ทนมาก ทุกอย่างแน่นอะปีนี้คือแน่น คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับการมาทดลองท้าพิสูจน์กันขนาดนี้นะ แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวก็จะใส่ตอนที่ทดลองที่แขนให้ดูด้วยนะ เพราะว่าเราก็ทดลองกันสามชั่วโมงแล้ว ที่หน้าวันเนี้ยก็แน่นจริงๆ อย่างที่ได้ทดลองมาก็รู้สึกภาคภูมิใจนะ ก็เอาไปปรับใช้กับตัวเองได้ อันไหนโดน อันไหนดีก็ไปจัดกันได้ ทุกคนตอนนี้นะคะ ให้ดูว่าหน้าแห้งแล้ว นี่เห็นไหม คือปากเขาเป็นขอบๆนิดนึง แต่ว่า เนี่ยผมก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้จะหกโมงครึ่งแล้วใช่ไหม แล้วเราก็แต่งหน้ากันมานานมากๆตั้งแต่บ่ายโมง แล้วคือแก้วปล่อยทุกอย่างให้แห้งไง แล้วน้องก็กลับมาอยู่ในสภาพเดิมเว้ย ตอนนี้เรามาใช้ชีวิตกลางคืนด้วยหน้าเดิม กินหมูกระทะ ทุกคนคะ แล้วนี่คือหน้าประมาณนี่กี่โมงแล้ว ประมาณสองทุ่มกว่านะคะ เราไปกินหมูกระทะมาด้วยหน้าใบเดิมที่เปียกน้ำแล้วจนแห้ง และเนี่ยคือปากที่กินหมูกระทะไป เออ แล้วก็คิ้วก็คือยังเป๊ะอยู่เลย ส่วนของอายแชโดว์นะคะ ก็จะ ยังเห็นอยู่อ่ะ โอเค ก็ถือว่าคลิปนี้ทำสำเร็จนะคะ ต้องขอจบอันเนี้ยจริงๆแล้วเพียงเท่านี้นะคะ ลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย อันนี้ก็คือสีเครื่องสำอางทั้งหมดนะคะ ที่เราจะไปเทสน้ำสัก สองถึงสาม ชั่วโมง
Everybody's listening now, but we got nothing to lose. When I met you in the summer, the summertime. When I met you in the summer, summertime, yeah, yeah, yeah. When I met you in the summer.